สวัสดีค่ะ บีค่ะ
And Mario.
วันนี้เราสองคนจะมาแนะนำอาหารเช้าเพื่อสุขภาพนะคะ ซึ่งบีกับมาริโอก็จะมาโชว์ว่าวันนี้เราสองคนจะทำอะไรนะคะ มาริโอ what we do today?
Today we're reviewing muesli, how to make muesli and what ingredients is used. This has become a very popular, trendy breakfast, lunch and dinner alternative, so it's very, very healthy.
ค่ะ มาริโอก็บอกว่าสามารถทานได้ทั้งเช้ากลางวันแล้วก็เย็นเลยนะคะอ่ะเรามาดูส่วนส่วนผสมว่าวันนี้เราจะใช้อะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ muesli plain plain one นะคะ plain แล้วก็นมนะคะ apple juice นี่นะคะ แล้วก็ orange juice น้ำส้มนะคะ นี่น้ำผึ้ง ส้มนะคะ แมนดาริน แอปเปิลเขียว แล้วก็มีบลูเบอร์รี่ นี่นะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็ถั่วนะคะ ก็จะมี what this name?
Macadamia, hazelnut and sultana,
This one walnut
walnut.
and sultana นะคะ นี่นะคะ ลูกเหมือนลูกเกดบ้านเรานะคะ ก่อนอื่นเลยก็ let's do ปกติมิวสลี่ธรรมดานี่ เวลาเราชง เวลาเราชงกินก็จะมีแค่มิวสลี่กับนมใช่ไหมคะ หรือไม่ก็มิวสลี่กับโยเกิร์ต แต่ว่าวันนี้บีจะมาทำให้ดูว่ามิวสลี่อันนี้นะคะ มัน มันน่ากินกว่านะคะ เอาเมื่อกี้นี่ลืม ลืมครีมนะคะ <laughs> ลืมแนะลืมบอกครีมด้วย อ่า ใส่
So these are rolled oats. This is what's used to make the muesli.
อือฮึ
So you don't have to just put how much you want.
Maybe all you can you can eat tomorrow. <laughs> โอเคนะคะ ไว้เล็บ
I don't think we have enough cream. That's all right.
ใส่เข้าไปแล้ว แล้วแอปเปิลเขียวเนี่ยนะคะ แอปเปิลเขียวเนี่ยสับปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็สับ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 เหมือนมะละกอค่ะ อันนี้บีก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะ บีก็จะใส่เข้าไป นี่นะคะ แล้วก็บีก็จะใส่นมนะคะ ใส่นม How much?
Put half to start.
นี่
Bit more.
ใส่นมไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องผสมน้ำส้มกับกับน้ำแอปเปิ้ลนี่ค่ะ เปิด please นี่นะคะ น้ำน้ำแอปเปิ้ลอืม แล้วก็น้ำส้ม ขยับก่อน ถ้าใครอยากกินหวานก็ใส่ honey ไปเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ แต่ของบีจะใส่นิดนึงนะคะ
This will make it sweet.
แล้วก็ส้มนะคะ ปอกเปลือก นี่นะคะ too sweet นี่นะคะ ส้มแกะเข้าไป พิวเลยทำเอ่อมิวสลี่นะคะ ก็สามารถที่จะเก็บไว้ค้างคืนนะคะ ถ้าค้างคืนแล้ว เวลามิวสลี่มันผสมกับเครื่องส่วนผสมเนี่ยนะคะ มันก็จะดูด แล้วมันก็จะทำทำมันก็จะดูดเอ่อส่วนผสมเข้าไปแล้วมันก็จะพองนะคะ พอพองเสร็จมันก็จะอร่อยนะคะ ใส่ส้มเข้าไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาคนครีมพุดเลยนะ
You can add that at the end.
ค่ะ ครีมนี้ใส่ตอนสุดท้ายนะคะ คนค่ะ I think more more milk.
More milk.
อันนี้บีทำเยอะนี่ค่ะ I think more orange juice, apple juice. นี่ค่ะ นี่นะคะ คนไปเรื่อยๆนี่นะคะ ใส่ไปมันเหมือนกับให้ให้มันท่วมให้มันเป็นน้ำ เพราะว่าเวลาที่มันพอง มันก็จะดูดน้ำอันนี้ออก มันก็จะดูดน้ำแล้วก็ทำให้ไม่มีไม่มีน้ำในนี้มันมันพองมันก็จะอร่อยมาก ใช่ไหม ไม่รู้พูดอะไร Uh, what about the nut? เนี่ยค่ะ ใส่ซูทาน่านะคะ หรือว่าลูกเกดนะคะ เป็นชื่อไทย แล้วก็ใส่ nut นะคะ ถั่วที่ที่บีจะใส่เนี่ยคือว่าบีก็ทำให้มันแตกนิดนึงนะคะ ไม่ได้ว่าใส่ทั้งแบบว่าทั้งทั้งชิ้นแบบชิ้นใหญ่ไปทำบีทำให้มันแตกนิดนึงแล้วบีก็ใส่เลย นี่นะคะ ใส่หรือไม่เวลาที่เราทำเวลาเราจะกินเนี่ยเราก็เอาโรยก็ได้นะคะ จะได้มันจะได้ไม่ไม่เหมือนกับว่ามันจะได้กรอบไงคะอันนี้บีก็จะแต่ว่าบีจะใส่ตอนนี้เลยนะคะ เรียบร้อย คนให้มันเข้ากันนะคะ มาริโอชอบถั่ว Do <laughs> you like?
Beautiful. อร่อย
อร่อยอ่าลืมบอกไปว่ามูสลี่เนี่ยนะคะ มันเป็นข้าวโอ๊ตนะคะ ที่เอามาทำเนี่ย แต่ว่ามันก็เป็นมิวสลี่ แล้วก็ชื่อของมิวสลี่อันนี้ชื่อ Bircher Muesli
Bircher Muesli.
Bircher Muesli เอ๊ะ
Bircher.
Bircher Muesli นี่นะคะคนเข้าไป เสร็จ ไอ้น้ำที่เราใส่จนท่วมอ่ะ มันมิวสลี่มันก็จะไปดูด ดูดให้มันแบบว่าพองขึ้นมา มันก็จะไม่ค่อยมีน้ำแล้วใช่ไหม มันก็เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าจะให้อร่อยเนี่ยต้องทิ้งไว้ค้างคืนนะคะ แต่ว่าถ้าเร่งรีบจริงๆก็สองชั่วโมงก็ได้ค่ะ แต่ว่าบีของบีนะจะทำจะทานให้จะทำให้ให้ดูว่า ว่ามันเอ่อเป็นยังไงก็จะทานให้ดูเดี๋ยวนี้เลยนะคะ เพราะว่าบีก็คิดว่ามันก็โอเคตอนเนี้ยโอเค you you want to add any cream? Because I think the taste is okay.
Taste and see how you go.
นะคะ taste อร่อยค่ะ ให้มาริโอชิม
Mm, yummy. อร่อย
ยำ ชอบหวานก็ใส่ฮันนี่นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร โอเค put add little bit cream. เพื่อนๆเอาใจแฟนนะคะ ด้วยการทำมิวสลี่เนี่ยแฟนรักแฟนหลงตายเลยนะคะ เพราะว่ารสชาติเนี่ยจะออกหวาน อร่อย เป็นอาหารเช้าที่น่าทานมากค่ะ บี add ครีมอ๋อบีใส่ครีมไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ชิม อืมอร่อยมาก สุดยอดอะกัดเข้าไปนี่ถั่วกรอบกรอบกรอบเลยนะคะ อันนี้
Yum.
เสร็จแล้วนะคะ บีก็จะตักใส่จาน ตักใส่จาน นี่นะคะ สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ บีจะไม่ใส่เข้าไปในนี้นะคะ บีจะใส่ในจานที่บีจะกินนี้นะคะ แต่งหน้าให้มันสวยๆ นี่นะคะ หรือจะใส่ราสเบอร์รี่ก็ได้นะคะ แต่ว่าราสเบอร์รี่วันนี้แพงมากค่ะ กิโลละเจ็ดดอลไม่ไหว นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมนี่บีก็จะโอ๊ย บีก็ทำให้ถ่ายบีก็จะชิมให้ดู อืม ยำเม่ประมาณนี้โอเคอร่อย
Mm. Beautiful. Very good for you.
ถ้าจะให้ดีทิ้งไว้ค้างคืนหรือสองชั่วโมง I tell them we can soak for one hour.
Yeah, you can leave it in the fridge, have it for breakfast, lunch.
Yeah. อืม อร่อยค่ะ
You can have fruit.
เนี่ยค่ะ อาหารเช้าง่ายๆ หรือว่าจะเป็นอาหารกลางวันอาหารเย็น เวลาเราหิวแล้วเราขี้เกียจทำเราทิ้งไว้เนี่ยค่ะในตู้เย็น ตักออกมาทานได้เลยค่ะ ง่ายๆ ที่นี่นะคะ เป็นอาหารประเภทว่าอาหาร อาหารเหมือนกับว่า อาหารประจำชาติของเขาเลยละมั้งเขากินแทนแทนข้าวเช้าค่ะ ส่วนมากจะเห็นเขากินข้าวแทนข้าวเช้า อร่อย เป็นไงคะ บีก็หวังว่าเพื่อนๆ จะได้ประโยชน์จากที่บีรีวิวนะคะ หรือว่าจะทำตามที่บีรีวิวก็ยังไงถ้าใครทำแล้วอร่อยก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้บีด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.